แล้วก็โดดไปงี้อึ๊บ อันแน่ บอกเลยโดดทั้งวันนะวันเนี้ย <laughs> โอ้โหอะไรวะ แค่กระโดดแค่นี้มันยากตรงไหนวะ ไอ้DarkNightBk เฮ้ยมีเสียงมาเสียงอะไรไม่รู้ สวัสดีครับ อยู่กับผม Dark Knight วันนี้อยู่เกม Metro Redux 2033 กับ EP ที่ 8 แล้วครับผม โอเคนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ที่เราได้ทำการ กลับมาที่ฐานนะครับ ของสปาด้านะ แล้วเขาได้ทำการให้เรามาที่หอคอยนะครับ เพื่อมาตามล่าอะไรสักอย่างนะครับผม โอเคไปเราต้องตามมิลเลอร์ไปนะครับ มา ปัดนำเลยครับมิลเลอร์ แหกประตูเข้าไป มีอะไรเอ่ย โอเคครับ เข้าฉาก cutscene
A way to the top.
นี่ไงทางขึ้นไปชั้นบนสุด
You're an eternal optimist, Miller.
แกได้มองโลกในแง่ดี เสมอ มิลเลอร์
Easier said than done.
พูดง่ายแต่ทำยาก โอ เค
Okay, I have an idea.
ฉันมีความคิดดีๆแล้ว
Climb on top of the elevator.
ปีนขึ้นไปบนลิฟต์
We will try to unlock the counterweight stopper.
และลองปลดล็อกตัวถ่วงน้ำหนัก โอเค อุ้ย อ๋อมีกิ้งก่ายักษ์ครับอยู่ข้างนอก ออกสิวะ
Come on!
ออกสิ แม่งเอ้ย
Come on, sucker!
รู้สักที
Come on!
อ๋อเยี่ยม
Voila!
เรียบร้อยครับ
Join the army, they said.
เขาโลกกองทัพเขาบอกว่ามันต้องสนุกแน่ๆ
It will be fun, blin. Brace yourself.
จำไว้แน่นๆนะ
It's gonna get a bit rough.
มันต้องสายไปสายมาแน่ โอเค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 โอ้ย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 โอ้โอ้ my god โอ้ยัง โอ้ยเอ้ย ออกเดินออกมาตรงไหนเนี่ยอุ้ย โอ้ my god นี่ชั้นบนสุดเลยนะครับทุกคน บนหอยอดหอคอยหรือเปล่า
Are you okay, Artyom?
ไปเลยไหมโยม
Fantastic!
เยี่ยมเลย
With my clarity.
พลแมนซาลาเปลี่ยนนำถึงหอคอยแล้วเป้าหมายถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอก
Right, Artyom, now we need a way to get you up here.
เอาละ โยมตอนนี้เรา ต้องหาวิธีพานายขึ้นมาข้างบน เอาศูนย์ ซ่อนเร็ว อ๋อ โอเคซ่อนซ่อนซ่อนโอ้ย เอ้ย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 เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ ยิงมันยิงมันยิงมัน โอเค ได้อยู่ครับ โอ้โห
It's gone!
แม่ง
Try looking for a way, Artyom!
โคตรดุเลย เอาหาทางขึ้นมาโยมโอเคครับ ไม่มีอะไรนะเอ้ยมีตรงนี้ฟิลเตอร์ผมครับ ทางนี้ครับผม เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ววะ
Die, you piece of shit!
ไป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 ต้องจุกจุก เดี๋ยวนะยี่เห็นมี เก็บของได้ครับเก็บฟิลเตอร์มา โอ้โหแม่งโคตรดุเลยไอหมอนี่ โอ้ย ออกไปซะไอ้เวน โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ล็อก โอ้โหแม่งโคตรดุครับทุกคน ลูกซองเนื้อนัด มีแต่ปืนพกก็ล่ะจังหวะนี้ ยังไงดีมีของให้เก็บหรือเปล่ายังห่วงของอยู่นะเรา มาได้ครับทุกอย่างต้องเดินด้วยทรัพยากร โอ้โอ้ล็อกประตูล็อกหมดเลยอ๋อ ไปทางไงเนี่ย นี่ก็ล็อกนะครับทางไงวะอย่างนี้เหรอ ทางนี้แน่ๆเลยครับคน ไปอยู่หลังนั้นแล้วนายมว้ายวิ่งเว้ยโอ้ยเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันต้องมา มันมีอะไรอยู่ใกล้พี่ขึ้นมาเร็วอ๋อนี่ไงเจ๊เด้าขึ้นมาเลยครับขึ้นไป กดฟลับฟิลเตอร์ โอ้โอ้โอ้ ทางตันโอเคทางนี้แหละถูกต้อง เอ้ยยังไงต่อ ทำได้ดีมากโอ้โห
Come in, Ulman.
ต่อสายอุลตร้าแมนเรากำลังจัดกระสุนตัวหนึ่งอยู่มันกำลังปีนขึ้นไปต่อแล้วเฮ้ย เฮ้ยไม่จริงมิลเลอร์ ตอบด้วยมิลเลอร์ตอบด้วยมิลเลอร์
Shut!
ยมมิลเลอร์ตอบด้วย Holy shit โอ้โอ้มิลเลอร์ไม่น่าเลย
Сука!
ไอสัตว์อะไรเอ้ย โอ้มิลเลอร์ ตอบด้วยโอลแมนฉันจะรับบาดเจ็บแต่ต้องติดต่อกับยม
I've been wounded.
ไปเลย
Depends on you now.
โอเค ตรงหน้าต่อไปครับ ผู้พันเขาน่าจะเจ็บเฉยๆนะยังไม่ถึงกับตายนะครับผมโอเค ขอให้มีชีวิตรอดนะครับผมผู้พันมิลเลอร์ โอเคมาทางนี้เปล่าโอเคนะทางนี้ครับ โอเคครับ นี่หรือเปล่านะ โอเคทางนี้ครับผม มันยังมีอีกเปล่าวะไม่แน่ใจนะครับ ผมมาดู โอเคไปต่อดีกว่าเดี๋ยวผู้พันเราซี่มองเท่งเราต้องรีบไปครับ เดี๋ยวนะ อ้าวไม่ใช่ทางนี้หรอทางไหนครับพอหนุ่ม ทางนี้หรอ ถามจริง เดินนี้ได้นะครับโอเคเดินได้อยู่ อ๋อแล้วไงต่อ เอา โอเคไม่ได้ว่ะ ทางไหนทางนี้อ๋อโอเค มันยังติดอยู่อ่ะเฮ้ย ยังไงครับเนี่ย ยังไง ห้องนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ปรับฟิลเตอร์ก่อน เหลือฟิลเตอร์ไม่อันน้อยนิด อ๋อมีบันไดตรงนี้เหรอต้องโดดขึ้นบันไดครับ โอเคไป เฮ้ย ว่าแล้ว โอ้ยกดอีแล้วลัว อย่าไปเล่าปีนขึ้นไปพนุ่ม โอ้ย อาย ยึดเอาไว้ นั่นแหละ โอเค อุ้ย บันไดหลุดครับผม ยังดีที่ยังกลับมาได้อยู่ ทางนี้นะครับ ตามเส้นทางไปเลย โหยังเสียวเลย ผมไม่กล้ามองไปข้างล่างนะ เฮ้ย นี่ไงฟิลเตอร์ของครับ นี่แหละของที่ผมต้องการ เพื่อจะเอาชีวิตรอดต่อไปนะครับ ขาดฟิลเตอร์ไม่ได้เลย เขาอยู่นี่แล้ว ฮะ เขานำพาความตายมา เขามาเพื่อทำลายเรา ตอบด้วยยม ตอบด้วย โอเคครับ มีเสียงกระซิบกระซากอะไรไม่รู้ครับ โอเค จะตอบยังไงวะ ตัวหลักเราไม่ยอมพูดนะครับ โอเค มา เปิดไป พระเอกเรามันไม่มีปากครับผม <laughs> มันไม่มีบทพูดนะครับสำหรับพระเอกของเรา ได้แต่เงียบเฉยๆนะครับ โอเค ตามทางเลยครับ แต่ตรงนี้น่าจะไม่มีของแล้วผมว่า โอ้โห มันยังมีตัวครับทุกคน โอเค ทีนี้มีไดอารี่ มีของให้เก็บไหม ไม่มีนะครับ โอเค เราต้องมาทางนี้ ปืนพก กับกระสุนปืน 5 นัดนี้น่าจะได้อยู่ ทางนี้ใช่ป่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ ต้องขึ้นทางนี้ครับ โอ้ยเฮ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 ้ย ทางก็จะพัง เข้าทางนี้ก่อนได้ไหม โอ้ย ไม่ได้ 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 เป็นเหมือน อะไรสักอย่าง ชึกชึกชึกใส่เราครับเมื่อกี้ ผมว่าไม่น่าใช่ละ ต้องมาทางนี้แหละ ถูกต้องไหม ฮะ เหมือนจะไม่ใช่วะ เดี๋ยวนะ ถูกเปล่าเนี่ย หรือว่าเข้าทางนี้ถูกแล้ววะ โอเค ถูกแล้ว เฮ้ย โดดกันเลย โดดก่อนเลย อ้าว หลุด โอ้ my god โอเค ผมโดดเร็วไปหน่อย เอาใหม่ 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 ทางเก่าทางนี้ โอเคครับ แล้วก็ขึ้นข้างบน อ๋อ ใช่ไหม ทางนี้ สอบฟิลเตอร์ก่อนครับ ต้องแข่งกับเวลานะครับ ฟิลเตอร์เรามีจำกัด เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ผมก็โดดเร็วไปหน่อย ฮึบ ฮึบ อะไรวะ <laughs> โดดไม่ข้าม โอ้ ไปเกี่ยวอะไรกับการกระโดดวะเนี่ย ผมไม่ค่อย อะไรนะ ช่ำชองกับการกระโดดเท่าไหร่นะครับ เอาใหม่ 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 ผมโดดเร็วไปนิดนึง ฮึบ แล้วก็โดดไปงี้ อึ๊บ อันแน่ บอกเลย โดดทั้งวันนะวันเนี้ย <laughs> โอ้โห อะไรวะ แค่กระโดดแค่นี้มันยากตรงไหนวะ ไอ้DarkNightBk เฮ้ยมีเสียงมาเสียงอะไรไม่รู้ สักทีเถอะ โอ๊ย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 อะไรวะ เฮ้ยจับไว้จับไว้ จับไว้ ปีนขึ้นไป กดอีย้ำรัวๆครับ ฝาทุกอย่างที่ อยู่ข้างหน้าเรานั่นแหละ ทำสถานการณ์แก้ไขสถานการณ์ เจาะไป อะไรโอเคครับ โอ้ เสียน้ำแข็งโคตรเยอะครับคน โอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้อยู่ เอาฟิลเตอร์ของครับแล้วก็ยังไงต่อครับ โอ้โหแล้วจะไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ต้องดูดีๆนะครับ เรายืนตรงนี้นะครับ จะบอกนะต้องโดดขึ้นไปเนี่ย ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย ผมไปไม่ถูกเลยวะ เดี๋ยวผมกด จิ้มน้ำแข็งได้ไหม ไม่ได้วะ เดี๋ยวก่อนนะครับมันจะขึ้นไปยังไงต่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวบอกโดดตรงนี้เหรอ โดดตรงนี้มันใช่ไหมเนี่ยตรงนู้นบันไดอยู่ตรงนู้นครับ อ๋อตรงนี้เหรอ โอเคครับขึ้นบันไดนะ หยุดเขา เฮ้ยอะไรวะ ทำลายเขา ตอบด้วยยม ตอบด้วย ผมบอกเลยโคตรยากครับการที่จะตอบนายนะ <laughs> เพราะหมอนี่เป็นใบ้ครับไม่ยอมพูดนะ แต่หมอนี่ เก็บปากไว้ทำอะไรแล้วก็ตอบเขาไปสิพวก โอเคเข้าใจได้ครับ เพจของเรื่องนี้มันไม่ยอมพูด โอเคไม่เป็นไร เรื่องไหนต่อครับผม ถึงข้างบนสุดทาง แล้วยังไงต่อ แล้วเสียงอะไรวะเฮ้ย เสียงไม่น่าพิลมเลยครับ มันจะมาแน่ๆเลยผมคิดว่างั้นนะ โอ้โห จุดหวาดเสียวมาอีกแล้วครับนี่ไงติดตั้งไปครับ ชึบชึบชึบ แล้วก็ สตาร์ทเครื่องเหรอ อ๋อไม่ใช่ครับ โอเค ยังไงต่อ
Artyom, this signal is just perfect.
ยมสัญญาณชัดเจนมากรออีก1 นาทีแล้วเราจะไปหา
We'll get them.
โอเค อ๋อเป็นจุดรับสัญญาณครับ แกจะต้องถูกหยุด ฮะ หยุดแล้ววะ เขาไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ เราจะทำลายเขา โอ้ภาพนิมิตนะครับ โอ้ งานกัดกินใน เศษเสี้ยวในความทรงจำ อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวบอกนะ โอ้โห ยังไงวันนี้ โอเคครับ ไม่ใช่นะครับ ซ้ายแล้วกันขวาซ้ายดี ไม่ใช่ครับทางนี้เฮ้ย ใช่เปล่าวะ ผมว่ามันไม่ใช่ละ <laughs> มันดูแปลกๆนะครับผมว่ามันต้อง มีทางที่ต้องเดินไปได้ผมว่าตรงนี้น่าจะตกลงไปข้างล่างครับผมว่า ทฤษฎีของผม มันต้องเป็นเช่นนั้นใช่หรือไม่ นี่ไงจริงด้วย เฮ้ยเดี๋ยวพลังไวฟอร์ส เขาไม่สิทธิ์ทำแบบนี้ โอ้โอย โอเค แกจะต้องถูกหยุด อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนเขาจะหายใจไม่ค่อยไหวแล้วครับ มันเกิดอะไรบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกัน ความทรงจำมันหลอกหลอนหรือไงหรือว่าเราอยู่ในมิตของดาร์กวันวะ โอเคหรือว่าหลอนไปเองก็ไม่รู้นะครับทุกคน ทางไหนวะทางนี้เหรอวิ่งไปเลยครับ สิ้นสุดตรงไหนเอ่ย จบกี่โมงก่อนครับ ผมมีสิทธิ์ทำแบบนี้ ทำไรเขาฮะ ใช่เหรอ โอเคหนีหนี ยม ตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหม ไม่รู้แหละวิ่งก่อน วิ่งก่อนพ่อสอนไว้ เฮ้ยทำไมวิ่งไปวนๆอย่างเงี้ยเฮ้ยใช่เหรอ นี่หรือเปล่า <laughs> จบกี่โมงถามจริง ต้องทำอะไรเอ่ยต้องทำอะไรหรือเปล่าครับ ฮะ ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะครับมันต้องมีที่ทำดิ ผมต้องทำอะไรเอ่ย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย <laughs> ดูครับ เงา ถือ <laughs> ตรงนี้แหละผมว่า ยังไง ทำอะไรไม่ได้เหรอ บั๊กเปล่าวะ มันยังไงครับเนี่ย มันทำไมมันทำอะไรไม่ได้เลยครับทุกคน ผมว่าบั๊กแน่ๆเลย หรือยังไง อ๋อนี่ไงเจอเส้นทางถูกต้อง <gasps> ทำอะไรเขาโอ้ต้องบอกผมบอกเลยต้องหนีมันแน่ๆครับทุกคน มันไม่ได้มาดีนะครับมันมาจะมาทำอะไรเราครับยอมแพ้ซะ มายอมง่ายๆเว้ยโอ้ยเอ้ยตรงนี้ครับถูกต้อง ช่วยด้วย เขามาเพื่อทำลายเรา โอ้ยจะไม่ไหวครับโอเคเขาจะไม่ไหวแล้ว โอเคคานไป กึ๊บแล้วก็ตื่นขึ้นมาครับ ฮะ โอ้โอ้ยังไม่จบอีกเหรอ เดี๋ยวนะข้างหน้าแหละ โอ้โหโดดถึงเหรอวะ แล้วผมเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการกระโดดอย่างมากเลยครับคน โอเคได้อยู่ มา speedrunning โอ้ ว้าว เขาไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ ต้องดูดีๆครับเผื่อแม่ง เป็นหลุมลงไปข้างล่าง โอเควิ่งก่อนเขามาเพื่อทำอะไรเรา เขาไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ โอ๊ยขวาร้ายซ้ายดีไปขวาแล้วกัน เอ้ยโอเคได้อยู่ เขาไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ ขอต้องตรวจข้ามไหมครับ อึ๊บ อึ๊บโอ๊ยมันมาหลังเราแล้ว อึ๊บ ทางไหน ทางนี้เหรอ อึ๊บโอ้โห ยังไกล ได้อยู่ เขามาเพื่อทำลายเรา แกพูดเป็นคำนี้หรอไงวะ ยอมแพ้ซะ ไม่หรอกเว้ย ใครจะยอมแพ้ง่ายกัน มาถึงขนาดนี้แล้ว โอเคครับ แล้วก็มีใครมายืนตรงหน้าเรา
If it's hostile,
ถ้ามันเป็นศัตรู
kill it.
ก็ฆ่ามันซะ เลยครับ ผมจะทำการฆ่ามัน เขาไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้แกก็เหมือนกันไม่มีสิทธิ์มาทำกับฉันแบบนี้เหมือนกัน แกมันหลอกหลอนในชีวิตของฉันมาเนิ่นนาน จงตายไปซะดีๆ แล้ว วงจรอุบาทนี้ จงสิ้นสุด ด้วยปืนกระบอกนี้ซะ ไอ้ดาร์กวัน เรียบร้อยครับ จบสักทีนะครับ โอเคครับเราก็ทำการตื่นขึ้นมา แบบงงๆล็อกเป้าหมายเสร็จสมบูรณ์ ยมมิสไซล์กำลังยิง อะ มาแล้วเหรอ อ๋อนั่นเป็นฐานพวกของดักวันหรือเปล่าครับเนี่ยทำไมมันมีแบบนั้นวะ หรือยังไง มาแล้วครับ missile ทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย3ลูกนะครับ โอ้โหมาแล้วจะโดนเราไหมเนี่ย กำลังมุ่งตรงมาที่ใจกลางเมืองครับ หรือว่าเราจะโดนไปด้วยวะ โบ้งเข้าไปครับ อือหือ มองด้วยสายตาที่แบบว่าทุกอย่างแม่งจบสักทีครับ โอเคไม่ถึงแล้วนะครับ ผมว่าน่าจบแล้วล่ะ ใช่หรือเปล่า หรือยังไง โห เมืองเป็นเท่าฐานนะครับตอนนี้
A wise man once said,
มีคนเคย กล่าวว่า
he who leads a war for the love of his fellow man
ผู้ที่เป็น ผู้นำสงครามเพื่อความรักของพวก
will defeat his enemies.
พ้องของตัวเอง ผู้นั้นจะ เอาชนะสงคราม
I led my war protecting my family and friends,
ผู้นำพาสงครามปกป้องและ ครอบครัวและเพื่อนๆ
protecting my home, the Metro.
ปกป้องบ้าน
We had won.
รถไฟใต้ดินของผม
But to this day,
เราชนะแล้ว
I wonder, when we burned the Dark Ones from the face of the earth,
แต่ จนถึง ทุกวันนี้ผมสงสัยว่าเมื่อ เราเผาพวกดาร์กวันบนผืนโลก ไปแล้ว
was something lost as well?
ก็มีอะไรบางอย่างหายไปด้วยหรือเปล่า โอเค น่าจะ จบ ด้วย ดีหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ แต่ภาคแรกผมแบดเอ็นไปนะ แต่ภาคนี้ผมไม่รู้ว่ามันจบดีไหมอะ โอเค ผมว่าน่าจะ โอเคครับ จบเรียบร้อยนะครับ โอเคนะ แล้วก็ได้ทำการ ทำลาย <laughs> จุดยุทธศาสตร์ของ Dark One หรือเปล่า หรือเป็นพื้นที่อะไรนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเค โอเคนะครับ ผมก็ทำการเล่นจบไปที่เรียบร้อยนะครับ กับเกม Metro Redux 2033 หวังว่าจะจบแบบ Happy Ending นะ ใช่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็เพจก็รอดนะครับ แล้วก็ได้ทำลายฐาน Dark One ไปที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับ ก็มันจะมีภาค3นะ ผมไม่รู้แน่ใจว่าจะเล่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันโปรเจกต์หน้านะครับผม บ๊ายบายครับ